พสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองบัวลำภูร่วมประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรวางพวงมาลาถวายบังคม ถวายราชสดุดี แล้วก็ร่วมกันเฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าค่ะ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ อยู่ที่วัดมหาชัย อำเภอเมืองหนองบัวลำภู นายสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ เป็นประธานประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญตักบาตรเพื่อเทิดพระเกียรติแล้วก็น้อมรำลึก เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือว่าวันวชิราวุธ ซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ โดยเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยมีพระเทพวัชรวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานนำพระภิกษุและกสามเณร59 รูปรับบิณฑบาตค่ะ มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่พี่น้องพ่อค้าประชาชนร่วมกิจกรรมค่ะ
จากนั้นเวลา 9:30 น.อยู่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1นายสุรศักดิ์อักษรกุลในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานประกอบพิธีวางพวงมาลาพิธีถวายบังคมและถวายราชสดุดีเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมและน้อมรำลึกเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าวันวชิราวุธและวันลูกเสือไทยโดยมีนายสวัสดิ์แสงขันผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่นักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า500คนครับ
แล้วก็ปิดท้ายตอน 14 นาฬิกาค่ะอยู่ที่ลานอนุสาวรีย์รัชกาลที่5ศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านประธานกะได้นำผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะคะร่วมไปถึงครอบครัวปลัดจังหวัดอัยการหัวหน้าส่วนราชการพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำภาคเอกชนร่วมไปถึงจิตอาสา904จิตอาสาพระราชทานค่ะได้เฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภูร่วมกันนะคะทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ของพื้นที่น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยค่ะแล้วก็ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในหลากหลายสาขาเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยนำความเจริญมาสู่ประเทศเฮาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ